อีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีข้อร้องเรียนจากภาคธุรกิจจำนวนมากเกี่ยวกับกฎหมายวันเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็คือมีข้อร้องเรียนอยากให้ทางรัฐบาลปรับเปลี่ยนเวลาวันในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเนื่องจากบอกว่าเป็นอุปสรรคต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและไม่สอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้ธีม Amazing Thailand Grand Tourist and Sport Year นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปศึกษาไประดมความคิดเห็นข้อดีข้อเสียทั้งหมด เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายการปรับเปลี่ยนวันเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะในเรื่องของการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันสำคัญทางศาสนา ก็จะต้องไปศึกษาว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรจะต้องปรับเปลี่ยนไปจากนี้หรือไม่รวมถึงการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิมหรือเปลี่ยนแล้วแย่กว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการไปศึกษาข้อมูลทั้งหมดแล้วก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนวันเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับจะมีการยกเลิกไปเลยหมดไหมก็คือขายได้ไม่จำกัดเวลารวมถึงวันสำคัญทางศาสนาก็ขายได้นะครับเหมือนสมัยก่อนนู้นเนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่รู้ก็ต้องรอผลศึกษาจากทางคณะกรรมการว่าควรจะไปในทิศทางไหนนะครับก็มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะครับรอผลการศึกษาข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนักแบบไหนดีกว่ากันดีในด้านเศรษฐกิจดีในด้านสังคมก็เดี๋ยวมาดูข้อสรุปและก็เป็นไปตามผลศึกษา นะครับ